ครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมช่องชมพูกับตาหวาน Channel นะครับผมขอบคุณมากครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง หาทุนเพื่อที่จะไปปรับปรุงพูดง่ายหาเงินซื้อกล้องนะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ชมพูกับตาหวานชมพูนะครับก็จะมา เล่นบอลนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับที่ สนามชอบยิ้ม เอฟ ซี นะครับที่ซอยโพแก้วนะครับหรือซอย ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเดินทางมาจากทางลาดพร้าวก็ร้อยหนึ่งก็เข้ามาได้นะครับหรือจะมาทางถนน นวมินทร์นะครับก็ซอยเจ็ดสิบเอ็ดหรือว่าเพิ่งตื่นรายงานตัวด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ผมไอครับมาเตะบอล
โอ้โห ออกกล้องยังได้ดูฮะ มันมันบอกไม่ยอมตื่นดู
อันนี้ไม่เสพใช่ไหม อ๋อไม่ได้
อ๋อตื่นแล้วตอนนี้ตื่นแล้วนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าอ่า เราจะมี เหตุการณ์พิเศษอะไรเดี๋ยวดู
เนื้อฝากตัวพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สนามชอบยิ้ม เอฟ ซี ครับผม
ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่ที่โพแก้วสามแยกสิบเอ็ดนะครับผม ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะ
ใช่ครับพี่ๆท่านไหนสนใจมาร่วมกิจกรรมมาเล่นสนุกกันก็ยินดีต้อนรับนะครับผม
อ่า เปิดเปิดกี่วันครับ
เอาเปิดเปิดทุกวันครับพี่
เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันครับผม แต่ว่าก็ตามมาตรการของศบคครับ แล้วก็กทมครับ ที่ให้เปิดได้ตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ
ก็คือสนามเปิดทุกวัน
ใช่ครับเปิดทุกวัน
อ่าตั้งแต่วัน
จันทร์ถึงอาทิตย์ครับผม
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยแล้วก็เวลา
เวลาก็ตอนนี้ถ้าตามมาตรการศบคก็คือเอ่อเริ่มได้ตั้งแต่ ตีห้าถึง ห้าทุ่มครับผม
มีโปรโมชั่นอะไรไหมฮะช่วงนี้ครับ
อ่าโปรโมชั่นเหรอครับ ตอนนี้มีทุกวันวันธรรมดาแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีรอบเย็นนะครับ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งครับ มีรอบบุฟเฟ่ครับ คนละแปดสิบบาทครับผม
คนละ
ใช่ครับ คนละแปดสิบบาท
ยังไงฮะ
ก็มากี่คนก็ได้ครับ เก็บหัวละแปดสิบบาทครับ เล่นได้
ทั้งวันเลยฮะ
ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งครับผม
โอ้โห
สองชั่วโมงครึ่งครับ
ยาวเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ก็บรรยากาศก็สบายสบายนะครับก็คือโปร่งโปร่งโล่งๆแต่มีฝนอาจจะมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันสาดได้
ใช่ครับ แต่นี่จะหมดหน้าฝนแล้วครับ
นะครับ
ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
แต่ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วเข้าหน้าหนาว นะครับตอนนี้ก็สนามก็เปิดมานานนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงปรับปรุงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า ก็ยังเปิดอยู่ใช่ไหมยังเปิดอยู่นะเปิดอยู่นะครับ
ใช่ครับเปิดอยู่ครับผม ใช่ครับ
ตอนนี้สถานการณ์ก็เปิดให้ให้
เริ่มดีขึ้นครับผม
ให้ให้ให้เล่นยังไงฮะสถานการณ์ที่รัฐบาลประกาศออกมา
อ่า ก็สามารถจัดแข่งได้ครับ โดยไม่มีผู้ชมครับผม ครับ ที่เหลือก็ปกติครับ
โอเค
ใช่
งั้นโอเคครับงั้นขอบคุณน้องยิ้มเจ้าของผู้จัดการสนามมากเลยครับเดี๋ยว
ได้ครับผม ขอบคุณมากครับแล้วก็ฝากช่องเอ่อ
เราก็เตรียมตัวกัน ชมพูกับตาหวาน Channel
ชมพูกับตาหวานด้วยนะครับ
ครับผมแต่ชื่อหวานหวานนะกล้องเนี้ย
ครับผม ช่องดีมีคุณภาพครับผม
อ่าถูกครับมีเจออะไรก็ถ่าย
ได้ครับผม
ไม่มีงูเหลือมนะวันนี้
โอ๊ยไม่ไม่ออก
สะอาดฮะ ทำอะไรครับ
อ๋อล้างหน้าครับผม
อ๋อ
เอาล้างมือครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องยิปครับ มาแล้ววันนี้สวัสดีครับพี่หนุ่ยสวัสดีน้องวินนะครับสวัสดีครับอ่าพี่หนุ่ยวันนี้ยังไงครับ มา
อ่า
กล่องอะไรครับพี่หนุ่ย
แจกเสื้อแล้วครับวันนี้
อันนี้มีเสื้อมานะอ่าวันนี้อ่านี่จากพี่หนุ่ยจากน้องวินมาส่งนะครับ
ครับผม
อ่าดูนะฮะ
เชิญครับ
วันนี้อ่าวันนี้พี่หนุ่ยยังไงฮะเนี่ยพี่หนุ่ยรายงานตัวด้วยครับ
เออผมครับรายงานตัวครับผม
อ่ารายงานตัวไม่ใช่แบบลุงจ่านะ อ่าวันนี้อ่ามีมีอะไรมาครับพิเศษครับ
วันนี้เสื้อของสมาชิกชมรมครับ
เสื้ออะไรครับ
วี ไอ พี ครับ
นะครับอ่าดูนะครับดูนะครับเป็นเป็นเสื้อใหม่ครับ
ฤดูกาลใหม่ ฤดูกาลใหม่
โอ้โหสวยครับ
อินดี้ ใครกินเหล้า อินดี้ใคร
สวยครับอ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับ วันนี้เสื้อใหม่มาแล้ว มีเป็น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 อ่าเขาเรียกว่าฤดูฤดูกาลใหม่ใช่ไหมครับพี่หนุ่ย
โอ้นี่ของ
ฤดูกาลใหม่ก็ต้องมีเสื้อนะครับ
อ้วนนี่ใครใครเอาไปให้
อันนี้ของพี่อ้วนมีปักชื่อด้วยฮะปักชื่อแต่ละไซส์นะฮะ
ผมนี่ไง
เดี๋ยวใส่ถุงนะพอดีเขาไม่ได้
แต่แต่เอ่อเบอร์ห้าของพี่ชาญก็ฝากทิ้งไว้ก็ได้ครับแต่แกไป
เหรอ
นี่ของใครครับ
กระถินเนี่ยก็มา
เบอร์หก
พิธาลม ฮะดูฮะ
ของใครครับเนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยวดูรายชื่อฮะนี่โอ้โหของผมเองครับเบอร์ยี่สิบแปด
นี่เบอร์ดาว ประจำทีมครับ
โอ้โห โอ้โหสวยมากครับสวยมากครับ
แต่พี่รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไปหน่อยแล้วเนี่ย
อ่า
ฮะ เหรอ
ใส่แล้วไม่ใหญ่ครับ คือตัวเรารู้สึก
จริงเปล่า
ถ้าไซส์ M จะเป็นแบบนี้เลย
นี่คือเบอร์ของดาวซันโวประจำทีมผมนะครับผม
L โอ้โหขอบคุณมากครับ <laughs> ให้เกียรติให้ แล้วรับมอบนี่ใครฮะของใครครับ
เจ็ดยี่สิบเจ็ด
เปรม
เฟรม
เปรม
พอดีเลย
อ่าเปรม
เบอร์ห้าพี่ชาญพี่ชาญ
นั่นใครครับนั่นใครครับ
ห้าพี่ชาญเดี๋ยวเดี๋ยว
วิชาญ
ไม่ใช่อันนี้ไม่มีชื่อนี่ถ้าสิทธารมเป็นเป็นสำรอง
อ๋อ
จะมีสำรองครับมีวันนี้วันนี้เสียแตนก็จะมาบอกว่าผมบอกว่าพี่หนุ่ยอาจจะมีทำเผื่ออยู่แล้ว
สิทธารมเราจะ
มาดูเอา
ใครใครใคร
แตนแตน
ฮะ
ยังไม่สั่งเสื้อไง
เออแล้วทำไมรู้ใจจังมีทำเผื่อแต่เป็นสิทธารมนะ
ครับเป็นสิทธลมแต่ผมบอกว่าไม่ได้สกรีนเท่านั้นเอง
เบอร์เก้าสิบเก้า
เออ
อันนี้อะไรต้องเอ็มอ่าชื่ออะไรฮะ
แล้วเบอร์เก้าใคร
สิบเก้า
สิบเก้า
สุวัฒน์อันนั้นของสุวัฒน์ครับนี่
สุวัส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 เบอร์
ลาดกระบังไม่มาสักคน
ของสุวัฒน์ครับ
ลาดกระบังสุวัส
ไม่ต้องเอาเอา
นี่ของใครครับ
อันนี้ครับซีแมน
ที่โอ
ซีแมนครับโอ้โห
แมนชูดี
แมนชูดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วก็มาอยู่
วันนี้มีใครมาฮะไม่รอถึงสองเดือนครับสวัสดีครับพ่อเก่งกอริล่ามาแล้วครับ
เบอร์เก้านี่
หลังจากซี่โครงดอกไปสองซี่ ไม่ใช่เล่นบอลนะฮะมอไซค์ล้ม <laughs> มาอ้าวมาลืมเกิบอีก
หมดก็กระป๋าตรงเลย
กิดขุนโทษครับพี่โต้งมาพี่โต้ง
อ่าของพี่ต้นฮะทำ
มอบนะครับ
มอบมอบนะครับมอบนะครับโอเคแล้วครับโอ้สุดยอดมากครับ
การใหม่ครับ
สุดยอดมาก
มีดาวซันโวครับแต่ต้องหนีไปอยู่เบอร์สิบสี่ครับ
อ่ะดู
ใครเนี่ย บี พีซี
ไหนดูฮะ บีทีซี
โอ้นี่ไง ยิ้ม
ครับ
โอ้นี่ครับนี่ดูมัน้
โอ เอาส่งมอบหน่อยส่งมอบหน่อย
โอ้
เจ็ดเจ็ดฮะเดี๋ยวมารับมอบฮะมารับมอบฮะ
นี่ครับ โอ้นี่ก็
ถึงสนามเลย
มารับมอบฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเบรกเบรกนิดนึงครับ
โอ้โห
โอ้โหเสื้อของสนาม
อันนี้ใช้ชื่ออะไรนะ
อ่านว่าอะไร
นาริสนา เออในเออนี่รัดที่ใส่ครับบี
บี ที ซี นี่คืออะไรครับ
ทีซีครับโอเคครับของน้องยิ้ม
โอ้บิตคอย
คอยฮะ
โอ้เขาจะเล่นแล้วครับ
บิตคอย
โอเคครับจ่ายตังค์แล้วใช่ไหมครับ
จ่ายตังค์ยังครับ
อ่าเอลโต้ นี่ครับ
โอ้โห
จรุน
หมดมาเลยครับ
โอ้โห
เออรับหน่อยครับรับหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ของผู้หมวดฮะรับไปครับเบอร์สิบโอ้โห
พิเศษครับไซส์พิเศษครับดาวซันโวครับไซส์พิเศษ
เบอร์สิบอ่าโรนัลโดฮะ
จริงๆ
เบคแฮมเบคแฮม
ต้องเก็บตังค์เพิ่มนะครับเนี่ยเพราะเปลืองผ้าครับ
พิเศษแล้วฮะโอ้ใหญ่เป็นพิเศษนะรุ่นนี้
ใหญ่พิเศษตัวไม่ว่าต้องเก็บตังค์พิเศษ
อ้าว
ตัวนี้
ห้าสิบห้า
ผม
นี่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 
โอ้โห นี่เบอร์ยี่สิบแปดมาอีกแล้วครับของผมเองครับโอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณครับพี่หนุ่ยครับ อืมเบอร์ยี่สิบแปดนะฮะ เนี่ย ไซส์โอเคเลยฮะไซส์โอเคเลยนี่อะไร
ห้าสิบลุงโทนี่อีกแล้ว
ลุงโทนี่เบอร์ห้าสิบครับ
อ๋อลุงโทนี่เอาไว้
ห้าสิบเนี่ยที่ดูดูดูเบอร์กับหน้าตาไม่เข้ากันนะฮะ
ติดทีมครับติดทีม
ติดทีมโอเคครับรับไปครับของน้องวินนะฮะไซส์อะไรเนี่ยตัวเนี้ย
น่าจะไซส์คอน อ๋อไม่ใช่ฮะไซส์ L
เป้าทำเสียงเอฟเฟกต์ข้างในครับ <laughs> บอกพี่โต้ง เป็นไงพี่โต้งครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เอาเอาโอ้โหนี่ ปีปีนี้ห้าสิบเท่าไหร่แล้วพี่ ห้าสิบเจ็ดฮะดูดูสภาพคนอายุห้าสิบเจ็ดครับผมนะฮะดูว่าพี่โต้งจะพิ้วไหมเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โหลูกออกนะฮะลูกออก ลุงหลัดวันนี้ลุงหลัดใครให้กองหน้ามาเป็นประตูครับโอ้โหนี่โยนไปเลยครับนี่สไตล์ นะฮะบอลอบตครับ ส้มได้วินได้ส่งได้ส่งกลับคืนมา คืนมาให้โกโอ้โหโกนี่โกลายเลยเนี่ย ยิ้มมองดูคนจ่ายแล้วก็ โยนไปปีกซ้าย อ่ะบอลดำต้นแล้วก็โอ้โหเอา เป็นยังไงความเก๋าเกมโกลาย <laughs> เก๋าเกมมากครับไปยืนฮะนอกเส้นนะประตูฮะ อ่าพวกเลยชิปเข้าประตูไป เออ ถ่ายไว้ครับ โอ้ยสามขวดงานนี้ต้องมีการถ่ายแล้วไม่ไม่ลบด้วย ดู ยังฮะยังไม่เข็ดฮะยังยืนอยู่ แหมเก๋ามากเลยฮะออกมายืนไม่เฝ้าประตู ลืมตัวฮะนึกว่าไม่ใช่โก ยืนแต่หลัง กลับไม่ได้ออก นำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับ โดยทีมยืนหอบครับชุดดำยืนหอบ เอฟ ซี นำโดยพี่ออสนะฮะพี่ออส Dapad นะครับมาพร้อมกับทีมงานนะครับมาร่วมแจมกันวันนี้ ต่อบอลสั้นๆกันมาครับแล้วก็ อย่างไรลากหาดูตัวสองอ่ะ ได้พี่ออสไปแล้วพี่ออสไปแล้วครับ แป๊กฮะแป๊กฮะ แป๊กฮะพี่ออสพี่ออสเป็นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นฮะลูกนี้ ต้องสัมภาษณ์แล้วคนยิงนะฮะ อ๋ออีซ้าย อย่าล้มโชว์ฮะอย่าล้มอ้าวชาเชียร์ต่อบอลไปให้โกฮะ โกโยนยาวขึ้นไปให้ เปรมโอ้โหน้องเปรมไม่ได้เกือบนะฮะเกือบไป
ชาติยังไง
เดี๋ยวดูดูดูภาพการเล่นก็ก็
โอ้โห
ออกโกมาสกัด ยาวฮะยังได้อยู่อ้าวบอลอยู่ตรงกลางสนามโขมาออนดำแพ้ได้ไงโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ บอลชนคานแล้วมีโขกยังไม่เข้าอีก อ่าลูกนี้สามขวดนะ
อย่าเผลอปาก
ถ่ายได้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 ด้วยโอ้
กล้องอาจจะแพนไม่ทันนิดนึง
ออกสื่อออกสื่อ อ่าลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้นี่ลุงชาติไม่เล่นด้วยเดี๋ยวนี้โชว์เลยเอาใหญ่เลยนะ เอาใหญ่เลยโอ้โห
ไอ้วินแอคจังวะ
ผัดกัน ลุกรุกผัดกันรับนะช่วงนี้ ไม่ยอมฮะต่างไม่ยอมใครไม่ยอมกัน <laughs> ทางบอลฮะทางบอล เอามาได้แล้ววินได้บอลแล้ววินได้บอลแล้วตัดตัดพยายามจะตัดเข้ากลางแต่ตัดไม่ได้ฮะ พี่ตั้มพี่ตั้มรออยู่โอ้ยเกี่ยยังไงแตะยังไงพี่ตั้ม บอลอยู่นี่ฮะบอลอยู่นี่ฮะ พี่ตั้มพี่ตั้มยังไงพี่ตั้มยังไง อ่า พี่ตั้มอ่าจะชิปบอลโดนแฮนด์ฮะ เล่นต้องแขวนผ้าด้วยครับ ไม่ไม่ขอขอดูนะฮะเดี๋ยวดูดูชมชมนิดนึงครับเป็นดูพันตา
ทำกับมือทำกับมือ ไม่มีอะไรเลยที่ไม่ทำกับมือ
อ๋ออุ้ย องค์
องค์ใหญ่องค์องค์ใหญ่
เก่าแก่ทั้งนั้นเลยฮะดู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 จากเขาเรียกว่าการเลี่ยม
การเลี่ยม
เขาเรียกว่าเลี่ยมเก่า
เลี่ยมเก่าฝีมือไม่เป็นนี่เท่าไหร่
ครับก็เรียกเลี่ยมเลี่ยมเก่าก็คือเวลาได้พระมาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้จากมือ
เดิมๆเลย
ได้จาก
ไม่แกะไม่อะไร
ได้จากมือไง
ได้จากมือ
คนอื่นเขาเอาในพานผมเอาจากมือ
ครับผมแล้ว รู้สึกจะล้ำหน้าบ่อยเลย พุงออก
กล้องระวังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ระวัง
แล้วนี่ไงฮะ
นักฟุตบอลชน
พี่ไปไฮไลท์ที่ไหนมา
ตั้งแต่ตั้งแต่
เอาวันนี้เป็นไงฮะคราวคราวที่แล้วผมบอกว่าพี่แบบไม่ไม่ยืนตรงหน้าเพราะอะไรเพราะว่า
ไม่มีหลังคา
มีหลังคา
มีหลังคา
มีหลังคาแต่ตอนนี้เป็นไงฮะนี่นี่นี่อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ่าโอเคฮะพอได้พอได้ แต่แต่วันนี้ยืนยืนกองหน้านะต้องพักพักเบรกกันนะ
ตอนนี้แดดมันอยู่เงี้ย
เป็นไง
สวัสดีครับผม
หลังจากที่ล้างเวทีไปสามสี่เดือน
เฮ้ยไม่ใช่มวยล้างสนาม
ล้างสนาม
ไม่ไหว
ล้างสนามเตะบอลนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ชกมวย
ครับครับขอโทษครับ
ซี่โครงหน่อยครับ
ซี่โครงไงฮะดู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 ซี่โครงให้เป็นไงบ้าง
มันก็ดูข้างนอก
เข้าที่เข้าทางหรือยังฮะ
ยังไม่ได้ค่อยเข้าเท่าไหร่
ว่าช่วงนี้โควิดไงไม่มีอะไรกิน
ไม่ที่บาดเจ็บไม่ใช่เล่นบอลนะฮะมอไซค์ล้ม
ไม่ช่วงโควิดล็อกซี่โครงตัวเองไปทอด
อ๋อ บำรุงบำรุง แล้วนี่แล้วนี่จะพกพุงมาทำไมเยอะแยะแต่ละคน
เริ่มย่อยตัวเองแล้วตอนนี้
เปล่า
ไม่มีอะไรให้ย่อย
แต่เมื่อคืน
อีกแล้วเอามีหนักมีหนักอ่าดูฮะ พักกันก่อน
แม่งเราไล่แต่เด็กอะถ้าบางคนแม่งพักยาวอย่างเดียวเลยอะ
นี่เป็น
เขาเล่นเหมือน
เมื่อกี้ลงไป
เหมือนเขาเบาไงแต่
ไม่ได้วิ่งเท่าไหร่
ด้วย กำลังของเขาอ่ะ มันไม่ได้เบากับเราเลยนะ
ประตูให้เขา
ไอเราก็ไม่รู้ตัวอะไร
จริงเราเราก็ไปเต็มที่ของเราแหละแต่เพียงแต่ว่า
อายุทีเลย
กำลังมันน้อยมันก็เลยกลายเป็นเบาไป
แข่งอะไรแบ่งอายุทีเลย
โอ้สวย
เข้าอีกแล้วเข้าเรา นะมันมันเปิดถึงวันที่เท่าไหร่ จะตรงสนามกีฬา สนามสุขอะ
อะไร
จะเห็น อาทิตย์หนึ่งยี่สิบสองถึงช่วงวันหยุดเนี่ยสามสิบเอ็ดอะไรเนี่ย
ทำอะไร
เพราะว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ว่าจะวิ่งไปดูเท่าไหร่ มันมันห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าแปดสิบ
สุชาติกองแคม
ข้าม
เอาละ นึกว่าแคม
ให้สำเนียงฝรั่งหน่อย
ไอ
คุณ
ไอคุณคุณแต่แคม
คุณพูดอย่างนี้ไม่มีพริกเกลือเลย ฮะ หนึ่งหลังหนึ่งหลัง ก็แชมป์อยู่
นาทีแล้วแชมป์อยู่นะ
คือแชมป์
เขียวก็อยู่
คือแชมป์
เข้าก่อนนะโอเค
เอาเลยครับแชมป์แชมป์ได้มีโอกาส ได้มีโอกาส
นี่ทีมเราเข้าก่อนเนี่ย
ได้เหนือได้เหงื่อ
เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวประตูฮะเดี๋ยวประตูฮะ
วันนี้เยอะหน่อยฮะทีมมีสี่สี่ทีม นะฮะ ก็ทีมละหก หกสี่ยี่สิบสี่ โอ้ ก็
มันไม่กลัวด้วย เออ เต็มที่เลย
วันนี้ก็มาสามสิบกว่าท่าน
ไม่กลัว ปกติถ้าเป็นเราเราจะแหยงไม่กล้าเข้ามันไม่กลัว